ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า Hallstatt นะครับเรียกว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆก็ได้ชื่อว่า Hallstatt ซึ่งหมู่บ้านหรือว่าเมืองแห่งนี้นะครับเขาจะตั้งอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า Salzkammergut นะครับ Salzkammergut นี่ก็เป็นบริเวณที่เขาบอกว่าเป็นแหล่งแรกนะครับที่มีการขุดเกลือกันใน austria นะครับปกติถ้าเวลาใครมาที่ Hallstatt นะครับ ก็จะอยู่แต่ข้างล่างกันใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ด้านบน เป็นจุดสูงสุดของเมือง Hallstatt นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ ขึ้นมาโดยการนั่งรถรางขึ้นมานะครับค่าใช้จ่ายประมาณ20ยูโรนะครับถ้าใครมาแล้วมีเวลาว่างก็อยากจะให้แนะนำอยากจะให้ขึ้นมากันนะครับสวยกว่าข้างล่างนะครับได้อีก มุมมองหนึ่งนะครับต้องบอกนะครับว่าเมือง Hallstatt เนี่ยเขามีความพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นเมืองที่ได้รับการ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะครับเพราะว่าเขามีการ ค้นพบแล้วนะครับว่าในพื้นที่แถบเมือง Hallstatt เนี่ยครับ เมื่อหลายพันปีก่อนนะหรือว่าถ้ายกตัวอย่างก็คือช่วงยุคสำริดนะครับหลายพันปีแล้วนะครับมีการอยู่อาศัยของคนจริงๆนะครับเพราะงั้นข้างล่างในเมือง Hallstatt เนี่ยเขาก็จะมี museum นะที่ จัดแสดงพวกหลักฐานนะครับว่า ในสมัยนั้นเนี่ยคนเขาใช้ข้าวของหรือว่าเครื่องประดับอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า area ที่เราอยู่ตรงนี้ชื่อว่า Salzkammergut นะครับมันมีความหมายมาจากคำว่าบริเวณที่มีเกลือนะครับก็คือ salt ก็คือบริเวณแถบนี้อย่างที่บอกนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันนิยมมาทำขุดเกลือกันนะครับแล้วก็ไปเก็บที่เมือง Salzburg Salz ก็คือ salt นะครับแล้วก็บวกก็คือเมืองแห่งเกลือนะครับเขาก็จะขุดในบริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเก็บที่เมือง Salzburg นะครับบนป้อมปราการนะครับ เมื่อกี้ขึ้นรถรางจากในเมือง Hallstatt มานะครับก็ขึ้นมาข้างบนเป็นอย่างนี้นะมีทางให้เดินขึ้นมาต่อนะครับทางเดิน hiking เบาๆนะครับข้างบนเดี๋ยวจะพาไปดูมุมเด็ดนะครับ ตรงนี้เขาทำทางยื่นออกไปแทบจะในทะเลสาบเลยนะครับก็ถ้าใครมานะครับมาทั้งทีก็อยากแนะนำให้ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้นะครับ สวยมาก หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าที่ austria เนี่ยเขาทำเหมืองเกลือได้ยังไงนะครับเขาเอาเกลือมาจากไหนนะครับเพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยไม่มีการติดทะเลเลยนะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ใต้ท้องทะเลหมดเลยนะครับแล้วก็ถึงช่วงหนึ่งครับที่มันเกิดการบิดตัวของเปลือกโลกนะครับทำให้มันมีบางส่วนนะครับที่ยกขึ้นมาเราจะสังเกตได้นะครับตามแนวเขานะครับมันจะมีเป็นริ้วๆร่องๆเป็น layer นะครับอันนี้ก็คือเราจะรู้ได้ว่ามันเกิดจากการที่เปลือกโลกมันเนี่ยมันดันขึ้นมานะครับแล้วก็ระหว่าง layer เนี่ยมันก็จะมีเกลืออยู่นะครับคนเขาก็ไปขุดมาใช้งานสาเหตุที่เมื่อก่อนเขานิยมใช้เกลือกันนะครับเพราะว่าเขาไม่มีตู้เย็นนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้ถนอมอาหารใช้ปรุงอาหารนะครับก็คือทุกคนต้องใช้ในการถนอมอาหารข้ามปีนะครับเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย เขาจะไม่มีอะไรทานนะครับถ้าไม่ถนอมอาหาร ไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราอยู่ติดทะเลนะแค่ตักน้ำทะเลออกมาตากแดดนะครับให้มันระเหยก็กลายเป็นเกลือแล้วนะแต่ว่าที่นี่เขาต้องมาขุดนะครับ เพราะงั้นช่วงยุคกลางเนี่ยเกลือก็เปรียบเทียบได้เหมือนทองนะครับแต่ว่าเป็นทองคำสีขาวหรือว่าไวท์โกนะครับใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้ามีค่าต่างๆนะครับเหมือนกับเป็นหน่วยเงินอันนึงเลยครับใช้แบบใช้จ่ายได้ทั่วไปเลยมีของมีค่า จุดที่เราจะไปชมวิวนะครับถือว่าเป็น World Heritage View นะครับ วิวมรดกโลก เราก็เดินมาตรงนี้นะครับเป็นจุดถ่ายรูปจากมุมสูงข้างบนนะ เดี๋ยวเราพาไปดูวิวเมืองนะครับ นี่อันนี้คือเมืองฮอลสตัดนะครับ แล้วก็ถ้าปกติคนมาที่แวะกันมานะครับมุมถ่ายรูปส่วนใหญ่ที่เราเห็นตามรูปภาพทั่วไปในตามโซเชียลหรือว่าสื่อต่างๆนะครับ เขาก็จะเดินไปตรงนี้กันนะครับแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาหรือว่าถ้าบางคน อยากรวดเร็วนะครับจอดรถตรงนี้ ถ่ายตรงนี้ไปตรงนี้เลยนะครับจะเป็นท่าเรือ ที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ทะเลสาบฮอลสตัดสวยมาก
Your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast? Will be no hard goodbyes, thank God we're
ตรงนี้เป็นจัตุรัสกลางเมืองนะครับของเมืองฮอลสตัดนะครับมาร์คทัดก็เป็นศูนย์รวบรวมนะครับร้านอาหารแล้วก็โรงแรมต่างๆของเมืองนะครับเนื่องจากเมืองเขาเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่นะครับค่อนข้างจะเล็กก็ทุกอย่างก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับเป็นกระจุกเดียวรวมถึงโบสถ์ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครหาข้าวกินนะครับที่เมืองนี้ก็มาที่สแควร์นี้ได้นะครับจะมีน้ำพุอยู่ตรงนี้นะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่น้ำพุ <laughs> อนุสาวรีย์น้ำพุอยู่ข้างหลัง นะครับ โรงแรมก็มีนะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยดีๆมากมายแล้วก็ถ้าใครไม่รู้กินอะไรนะครับที่ฮอลสตัดก็แนะนำร้านนี้ร้านชื่อ C Hotel นะครับเคยทานแล้วนะครับอร่อยบรรยากาศดีโซนที่เป็นห้องอาหารเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับเป็นแบบนั่งอยู่ริมทะเลสาบเลยนะวิวสวยมากแนะนำร้านนี้นะครับ C Hotel เห็นนะครับพามาดูบรรยากาศของร้านอาหารของโรงแรมซีโฮเทลนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยนี่สวยมาก ทานข้าว ริมทะเลสาบนะครับดูเรือผ่านไปผ่านมาบรรยากาศดีมากนะครับ อาหารอร่อยนะครับร้านนี้แนะนำ
It's not too late. I look into your eyes, I see we're out of time.
ตรงนี้เราอยู่มุมถ่ายรูปด้านล่างของเมือง Hallstatt นะครับก็จะมี2มุมนะครับที่ถ่ายได้ก็คือถ้าใครขี้เกียจเดินนะครับก็อยู่ด้านหน้าได้นะครับตรงท่าเรือตรงประมาณนี้นะครับก็ได้อีกมุมหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครอยากถ่ายรูปตัวเองนะครับแนะนำให้เดิน สุดหมู่บ้านเลยนะครับเดินมาจะเจอโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่นิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ สวยที่สุด วันนี้เดินไปต่อได้นะ วันนี้สวยมาก ที่เมืองบัตอิเชลนะครับทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับเขาก็จะมี Farmers Market นะครับอยู่บริเวณด้านหน้าของอาคาร Tourist Information นะครับ เขาจะมี Product ของชาวบ้านนะครับที่ผลิตอยู่บริเวณละแวกนี้นะครับมาขาย ก็ค่อนข้างคึกคักกันนะครับเพราะว่าเขามีแค่วันเดียวนะครับต่ออาทิตย์ นะ มีองุ่นนะครับ หน้าตาสวยงามแล้วก็อันนี้ asparagus หน่อไม้ฝรั่งนะครับเป็น season ของเขานะ จะมีเฉพาะไม่กี่เดือนนะครับต่อปีถ้าใครมาแนะนำให้ลอง เป็นสีขาวนะครับเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันจะเป็น เฉพาะช่วงนะครับ ถ้าสีเขียวจะหาง่ายกว่าสตรอเบอรี่น่ากินมาก แล้วก็อาคารนี้เขาก็มีประวัตินะครับว่าเมื่อ 200 ปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะว่าเมืองบัดอิเชลเนี่ยเขาขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเมืองแห่งสปานะครับบอกว่าน้ำแร่ทางใต้พื้นดินของเขาเนี่ยมีแร่ธาตุสูงนะครับเหมาะสมกับการแช่น้ำเพื่อการสุขภาพนะหรือว่าการบริโภคนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ 200 ปีที่แล้วเนี่ยที่ vienna เขาก็ส่งคนมาที่นี่นะครับเพื่อมาเอาน้ำจากที่นี่กลับไปที่ vienna นะครับเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ มีประวัติยาวนานมาก เราก็มาดูร้านนี้นะครับ ร้านนี้ขายปลานะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่ austria เนี่ยเขามีทะเลสาบเยอะมากนะครับอันนี้เขาก็เป็นปลาประจำชาติของเขานะครับที่เขานิยมทานกันเยอะนะครับ นี่เป็นปลาเทรานะ เป็นแบบสีสีนิดนึงนะครับเป็นจุดๆเรียกว่า rainbow trout ก็ได้นะครับ ก็จะมี2แบบ คล้ายๆเนื้อคล้ายๆแซลมอนนะครับแต่ว่า texture จะคนละแบบ มีขายทั้งแบบสดแล้วก็แบบ smoke นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ขายชีสพื้นเมืองนะครับเยอะแยะเลยให้เลือก เราจะเห็นว่าเขามาแค่อาทิตย์ละครั้งนะครับ เราก็ต้องจัดเต็มกันหน่อย เรามีไส้กรอกนะครับมีพวกโคคัตขายนะครับ เนื้อสด แล้วก็เป็นพืชตระกูลหัวนะครับมันฝรั่งหอมใหญ่ ก็ช่วงนี้หน้าสปริงนะครับดอกไม้จะเยอะ สวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ขายของ local ก็จะมีพวกชีสนะครับมีแยม homemade นะครับ ชีสหลายรูปแบบนี่เป็น hard cheese ส่วนนั้นเป็นชีส soft นะครับ แล้วก็อันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าเขาผสม เมล็ดฟักทองนะครับเข้าไปข้างในแล้วก็อันขวาสุด นั้นจะคล้ายๆกับชีส dumpling นะครับคล้ายๆแพนเค้กนะ ก็เป็นชีสผสมกับมันฝรั่งนะครับแล้วก็ไปจี่บนกระทะ นิยมทานกันตอนช่วงกลางวันกับช่วงเย็นนะครับ ตรงนี้เป็นร้าน cold cut นะครับ แล้วก็มีขายหลายแบบนะครับแล้วก็แบบที่นิยมทานกันนะครับอันนี้เรียกว่า Speck นะครับอย่างที่บอกตอนที่แล้วนะ Speck มันก็มีจุดที่ เอาไว้บ่งบอกนะครับว่าอันนี้คือสเปคก็คือลายไขมันนะครับเขาก็จะมีลายไขมันที่เป็นเฉพาะตัวมากกว่าพวกนี้นะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับสเปคจะเป็นลายไขมันค่อนข้างจะ เป็นลายเรียวนะครับแล้วก็ ขนาบกันไป2อันนะครับ ร้านนี้ดังนะครับดังเรื่องชีสแต่ว่าไม่ใช่ชีสจากนมวัวนะครับอันนี้เป็นชีสจากนมแกะ หรือว่า sheep cheese นะครับนี่เห็นได้ตรงนี้รูปแกะ ก็จะมีใส่โหลอย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ เป็นแบบสด รสชาติมันก็จะนวลๆนะครับ texture จะคล้ายๆกับเต้าหู้หน่อยๆนะครับแต่ว่าจะมีความหนึบกว่านะคล้ายๆมอสซาเรลล่านะครับ อีกหนึ่งเมนูอาหารนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับนิยมทานกันในพื้นที่แถบนี้นะครับ ก็ชื่อว่าซุปนะครับหรือว่าที่คุ้นๆกันคือหมูกระด้างนะครับที่เป็น หมูเยลลี่ นะครับ ในหนึ่งกล่องนะครับก็จะมีส่วนผสมอยู่หลายอย่างนะครับก็มีพวกเนื้อสัตว์พวกผักนะครับก็จะมีให้เลือกนะมีเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่ก็มีนะครับ มีหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นคล้ายๆเจลลี่นะครับ
Yes, DJ.
In my hand to spin you around and I sing you a song. Taking a breath, like taking yourself to the hospital. And I feel okay, almost the same, but I know I'm not healed. And something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right. Oh, something ain't right. Something ain't right.